ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ดูไพ่ยิปซีกับอาจารย์บาร์บี้เนาะ วันนี้บาร์บี้ขอ มาทำคลิปความรักนะคะ อาจจะทำคลิปแบบ early early ก็คือหมายถึงเร็วๆนะคะ แบบเร็วก่อนเวลา เพราะว่าถ้าไม่ทำมันจะไม่มีเวลาทำเลย เพราะว่า ทำหลายอย่างแล้วก็ ดวงส่วนตัวคือเยอะมากนะคะ ก็เลยแบบแป๊บนึงนะพี่กำลังใส่สร้อยอยู่ ก็เลยแบบว่าไม่มีเวลามาทำให้ทุกคนนะคะ ดังนั้นก็เลยขออนุญาตอัปโหลดคลิปเร็วขึ้น แต่มันก็ดีกับทุกคนเนอะเพราะว่าทุกคนจะได้เอาไปเตรียมตัวเตรียมใจกันได้นะคะจะเป็นคลิปความรักนะคะ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ จะเป็นคลิปที่แยกนะคะ คนโสดไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่แบบ ทั่วไปในพื้นดวงนะ ประมาณนี้หรือความสัมพันธ์ที่มีคู่ด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยมีฝากประชาสัมพันธ์นะคะ โปร1แถม2แถม1นะคะ แถมน้ำมันเสน่ห์นะ ถ้าใครที่ยังอยากรับอยู่นะคะ มีจำนวนจำกัดตอนนี้เหลือประมาณ ไม่แน่ใจอะแต่ว่า ก็รับเท่าที่จะได้ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ จะแถมเป็นการดูดวงให้นะคะ แถมมูลค่า 1,000 เลยนะ ซื้อ 2 แถม 1,000 บาทนะคะ จะรับเป็นน้ำมันหรือรับเป็นการดูดวงก็ได้นะคะ แอดไลน์มาได้ @barbiechisa นะคะ แต่แนะนำว่าอาจเป็นน้ำมันก็จะดีมากนะคะ เพราะว่า ปกติแล้วก็ไม่เคยแถมน้ำมันเลยนะคะ ก็คือจะแถมเป็น อย่างอื่น แต่น้ำมันจะเป็นสิ่งที่มีต้นทุน น้ำมันไว้ใช้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะคะ ดึงดูดความรักการงานการเงิน manifestation เดี๋ยวมีวิธีการสอนนะคะ มีบทให้สวด ดึงดูดแฟนเก่าหรือคนที่เราชอบก็ได้นะคะ ฉีดไปก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปเจอเขาจะไปเดทหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ใช้ทุกวันเช้าเย็นนะคะ เดี๋ยวบอกวิธีการทำให้ แล้วก็จะมีสีผึ้งนะคะ สีผึ้งเศรษฐี อันนี้จะใช้เน้นในเรื่องของเงินนะ แต่ก็ใช้ในเรื่องของความรักได้ในกรณีที่อยากจะให้แฟนเชื่อฟังเรา หรือว่าอยากจะให้คำพูดเรามีน้ำหนักอะไรเงี้ย แบบช่วงนี้เขาไม่ค่อยคุยกับเราเลยอะไรประมาณเนี้ย ก็ใช้ได้นะคะ เอาไว้ใช้ในเรื่องของคำพูดเนาะบี้ใช้ก็ไว้ใช้ในเรื่องของการงานเหมือนกันนะคะ ก็ทาบำรุงได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ใครที่เป็นแม่ค้าปิดการขายหรืออะไรก็ใช้น้ำมันเสน่ห์ได้ แล้วก็เพนดูลัมเนาะ จะมีหลาย ๆ สีนะคะ สีชมพูจะช่วยในเรื่องของความรักนะคะ ดึงดูดความรักเนื้อคู่ สีต่างๆ สีป้องกันภัยสำหรับหมอดูนะคะ ห้ามพลาดเลย หรือว่าจะเป็นสีในเรื่องการงานการเงินโชคลาภก็ได้นะคะ ซื้อ 3 อย่างนี้แถม 1 ไปเลยก็ได้นะ จ่าย 2 แถม 1 นะคะ ฝากไว้ด้วยนะสำหรับโปรนี้นะคะ ก็จะหมดเขตวันที่ 10 ตุลา แต่ว่า ต้องจองก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวของมันหมดนะคะ ของหมดก็เดี๋ยวจะไม่มีของแถมไงนะ ประเด็นนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าความรักของชาวกรกฎนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้าง อันนี้พี่ขออนุญาตเปิดพื้นดวงก่อนนะคะ ใครอยากดูแบบนี้ให้เลือกแบบอัดคลิปวิดีโอค่ะ กรกฎลัคนากรกฎนะคะ ดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างช่วงเดือนตุลาคมนี้ อุ๊ยที่โดดเด่นในเรื่องของการเงินการงานนะ การประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปการเงินการงานมา ในคลิปราศีนะคะ พี่ขออนุญาตอัพคลิปความรักก่อนเนาะ กรกฎความรักเป็นยังไงบ้าง โอ้ my god คุณจะเจอเนื้อคู่ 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 หรือคุณอาจจะได้เจอคู่แล้ว ไพ่สวยมากเลยกรกฎ you know แบบ บาร์บี้บอกแล้วนะคะ บาร์บี้เป็นผู้เชี่ยวชาญโนหนึ่งนะคะ ในการดูดวงในการให้คำปรึกษาในเรื่องความรัก มือที่3กับแฟนเก่า ดังนั้นมันจะ toxic สังเกตทุกคลิปมันจะ toxic แต่คลิปนี้มันดีมาก มันดีมาก มันเป็นเหมือนแบบ คุณจะได้เจอคู่สักทีอะ แต่ ในวันที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานด้วย ทุกอย่าง success ต่อเมื่อ บี้เชื่อในเรื่องของกฎแรงดึงดูด นั่นคือเหตุผลที่ทำไมบี้ถึงใช้น้ำมันเสน่ห์หรือใช้การ manifestation เราเป็นแบบไหนเราก็ดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นมาดังนั้นสิ่งที่คุณอยากจะได้ มันก็กำลังจะมาแล้วนะ เนื้อคู่แบบเนื้อคู่ที่ชาวกรกฎใฝ่ฝันที่แบบโอ๊ยแบบกูจะตายแล้วก่อนหน้านี้คือแบบเจอแต่ความรักแบบสปรังเคเหระมากนะคะ แบบอะไรก็ไม่รู้แบบเจอแต่คนเจ้าชู้มาหลอกหวังผลประโยชน์อะไรใดๆณวันนี้ อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยให้ความยุติธรรมกับคุณก็ได้นะคะ เขาคนนั้นจะมอบความยุติธรรมให้กับคุณ ทำไมพี่ถึงมีความรู้สึกว่าเนื้อคู่ของคุณแอบเป็นคนเจ้าชู้ก็ไม่รู้สินะ <laughs> จริงๆพี่ดูในเรื่องของแบบว่าคนคนนั้นเจ้าชู้ได้ไหมนะ ถ้าใครอยากจะให้มาสแกนแบบ เอ้ยไม่อาจารย์ค่ะแบบช่วยสแกนหน่อยแบบหนูไม่อยากอกหักอีกแล้ว แบบอยากจะรู้มากเลยว่าคนเนี้ยได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ให้พี่สแกนได้นะ แต่บี้ทำไมบี้ถึงมีความรู้สึกว่า คู่ของคุณน่ะเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน มาก่อน แล้วทีนี้นางก็ร้ายกับคุณแหละ แล้วแบบบี้รู้สึกว่าตอนที่คบกันน่ะ เขาอาจจะแบบ ไม่ได้ ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวก่อนนะ ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวก่อน แต่ไปไปมามาเว้ย ไปไปมามาเว้ย กลับ เอ้ยพี่อยากจะเปลี่ยนรูปแบบการทำ เปลี่ยนรูปแบบการทำคลิปดีกว่าพี่อยากจะทำคลิปนี้เป็นคลิป random ของราศีความรัก แล้วเดี๋ยวจะย้ายสถานะโสดไม่ชัดเจนหรือมีคู่อะไรอะไปในคลิปรวมละกัน เอางี้ดีกว่า เพราะพี่รู้สึกว่า คลิปความรักพี่อยากจะพูดเยอะๆ พี่ชอบ enjoy เรื่องของการทำ random เพราะพี่เป็นคนดูดวงละเอียดที่สุด แล้วก็อยากจะลง detail มัน ถ้าเกิดเราแบ่งสถานะมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ เรา เหมือน limit นะคะ ไม่เอาไม่เอา คืนนี้คุณกำลังจะเจอคู่แล้วเว้ย แต่ทีเนี้ยอีคู่ของคุณเนี่ย เขาเป็นคนกะล่อนปิ้นป้อนสตรอเบอรี่มาก่อน มันตอแหลมาก่อน มันเป็นคนแบบร้ายนะคะ ไม่หรอกบี้มีความรู้สึกว่านางอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้ คนโสดอ่ะ คนโสดจะทำอะไรก็ได้นะคะ หรือที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบไม่ดีกับคนอื่น บี้อาจเจอเยอะมากเลยนะ แบบแฟนเก่ากับ ใครหลาย ๆ คนที่แบบอยู่กับคนอื่นคือร้ายมากแต่กับเราอ่ะดีด้วย เราก็เลยไม่ได้โกรธแค้นเคืองอะไรเนาะ เขาไม่ดีกับคนอื่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ดีกับเรานะ อันนั้นมันเป็นอดีตไปนะ แต่บี้มีความรู้สึกว่าคุณจะต้องเป็นนี่เลยนะคะ เป็น ราชินี of Wands ก่อน คุณจะต้องเป็นราชินี of Wands ก็คือ สังเกตนะ อันนี้พี่พูดพี่แอบแง้มนิดนึงนะคะพี่แอบแง้มนิดนึงจริงๆมันอยู่ในคอร์สจิตวิทยา สังเกตความรักแต่ละคู่ การเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ความรักมันคือชีวิตจริง ถ้ารักแบบเกาะก้อนเกลือกินมันไม่มีแล้วสมัยนี้ทุกอย่างต้องใช้เงิน ดังนั้นแล้วถามว่าเอ้า อาจารย์คะแล้วทำไมเราไม่หาแบบคนรวยอะทำไมแบบเราต้องไปเลี้ยงผู้ชายเหรอคะ หรือว่า ในฐานะที่แบบถ้าคุณเป็นผู้หญิงอะเนาะหรือถ้าสมมติว่าเป็นผู้ชายอะไรเงี้ยเอ้าแล้วผมจะต้องเปย์เท่านั้นเหรอ คือความรักมันคือเรื่องของเงินใช่ไหม ใช่ค่ะ ความรักมีส่วนเรื่องของเงินด้วย ถ้าคุณดูในจิตวิทยา จริงๆมันมีองค์ประกอบหลายอย่างค่ะ ทั้งเซ็กเอยทั้ง ความรู้สึกเอยนะคะ แต่เรื่องเงินก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน อย่างยกตัวอย่างอาจารย์ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณมีแฟนคนหนึ่งแล้วมาเกาะคุณกินตลอดอะหรือเขาไม่ทำมาหากินคุณจะรักเขาไหม ดังนั้นคุณจะต้องเป็นคนที่เลอค่าด้วยนะ แล้วถามว่าเอาอาจารย์แล้วที่เขาได้คนรวยๆมาเปย์เนี่ย มันจะต้องมีบุญแค่ไหน คือคนรวยๆเขาก็มีโอกาสที่จะไปหาคนดีๆได้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วพี่บอกเลยว่าคุณจะต้องกลายเป็นคนที่แบบ ดูแบบ ดูเก่ง ดูฉลาด ดูมี passion ในเรื่องการเงิน การงาน ส่วนถ้าเกิดบางคนนะโดยเฉพาะคนไทย อันนี้บี้ไม่ได้บูลลี่จี้นะ พูดตรงๆนะ ไม่มีค่ายไหน ไม่มีที่ไหนตรงเท่านี้มาก่อนแล้ว บางคนแบบ อุ๊ยอาจารย์ไม่เอาอ่ะ ไม่อยากเป็นคนเก่งอ่ะ เดี๋ยวผู้ชายจะดูแบบ ดูว่าเราแบบเรามีอีโก้อะไรเงี้ย ดูว่าเรา เก่งเกินไปอะไรเงี้ย ดูว่าเราดีเกินไป มึงดีเถอะค่ะ มึงดีเถอะค่ะ ดีเพื่ออะไร ดีเพื่อตัวเราเอง ดีเพื่อเรามีตัวเลือกเยอะๆ วันที่คุณมีตัวเลือกเยอะๆ วันที่คุณมีโอกาสในชีวิต เขาจะเห็นคุณค่าของคุณ เขาจะเห็นคุณค่าของคุณถึงขนาดที่ว่า เขาจะแบบ ปล่อยมันเลยนะ ถ้ามันมี option อื่น ปล่อยไปเลย เขาจะเห็นคุณค่าคุณถึงชนิดที่ว่า เขาจะกลับมาหาคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เกมมันจะพลิกจ้า ก่อนหน้านี้ไม่มีความรู้สึกว่านางอาจจะยังมี option ยังมีตัวเลือกอยู่นะคะ ยังมีอะไรที่แบบว่า เหมือนแบบมี choice อะไรอย่างเงี้ย สาเหตุที่เขามี choice เพราะเขาไม่มั่นใจในตัวคุณว่าคุณดีพอสำหรับเขาไหม คนทุกคนมนุษย์ทุกคนนะคะจำที่พี่พูดไว้อันนี้แอบจิตวิทยานิดนึงเนาะ เขามักจะชอบสิ่งที่ดีที่สุดตัวคุณเองยังอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดอยากได้คนหล่อที่สุดอยากได้คนสวยที่สุดอยากได้คนที่มาเติมเต็มคุณ เขามีสิทธิ์เลือกดังนั้นแล้ว เราจะต้องเป็น option ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามึงไปเลือกคนอื่น มึงตาย มึงโง่ มึงต้องเลือกกูโอเค ดังนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนที่ มีเงินมีโอกาสเข้ามาเยอะๆ คนคนนี้จะมาหาคุณ เพราะคุณจะต้องเป็นคนที่ success และประสบความสำเร็จเนื้อคู่ของคุณที่มีบุญสัมพันธ์ที่ศีลเสมอร่วมกันเขาจะมา จริงๆ แต่บอกเลยนะว่าหนทางมันไม่ง่าย หนทาง soulmate หนทางเนื้อคู่ หนทาง twin flame มันไม่ใช่สิ่งง่าย คุณจะต้องผ่านอุปสรรคอย่างเช่นเจอคนเจ้าชู้เนี่ยแหละ คุณจะต้องรักรักเลิกเลิกนะคะ เจอคนที่เข้ามาเป็นบทเรียนคุณเสมอ มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบว่า ณตอนนั้นไม่มี sense นะบี้ว่าเขาตอนนั้นอะตอนที่คนคนนั้นมาหาคุณอะ ตัวคุณเองอาจจะแบบโอ๊ยกูไม่เอาแล้วความรักกูเหนื่อยแล้วแบบ แหมแบบไม่ไหวแล้วแบบอะไรอย่างนี้นะแบบไม่เอาแล้วความรักคือจบอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นแหละเนื้อคู่คุณจะมานะคะ เนื้อคู่คุณจะมาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้างกลายเป็นความรักของเนื้อคู่เฉยเลย ถ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ เดือนตุลาคม แสดงว่าจะมาแล้วใช่ไหม แสดงว่าจะมาแล้วใช่ไหมตุลาเนี้ยมาแน่ใช่ไหม ตุลายังไม่มาแต่ว่าไพ่บอกว่ามันเหมือนแบบคุณอาจจะได้เจอเขาแล้วแต่อาจจะยังไม่ได้กันนะคะอาจจะยังไม่ได้กันโอเคไหมอาจจะได้เจอกันนะคะมีเกณฑ์เป็นต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยนะคะหรืออาจจะต้องใช้ในเรื่องของภาษาในการติดต่อนะคะในการพูดคุยกันนะอาจจะมีภาษาต่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะได้เจอเขาในเดือนนี้แต่คุณอาจจะยังไม่ได้กันนะบอกเลย แต่ทีเนี้ยบางคนน่ะเอาอาจารย์แล้วเรามีคู่นะถ้าคุณมีคู่แล้วนะคะเดือนนี้นะ คุณจะได้รับการรับรู้อะไรบางอย่างหรือ จะมีคนคนนึงออกไปจากเพิ่งออกจากชีวิตคุณไปคุณน่าจะเพิ่งเจอเหตุการณ์ความรักที่มันเป็นความรักสับเศร้าความรักเจ็บปวดเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณน่าจะเพิ่งเจอเหตุการณ์ที่แบบสลดหดหู่ในชีวิตของคุณมาในเรื่องของความรัก แล้วทีเนี้ยอย่างที่บอกอะค่ะบี้รู้สึกว่าคุณน่าจะมองหาในเรื่องของความมั่นคง ในเรื่องของหน้าที่การงานในเรื่องของการประสบความสำเร็จในส่วนนั้นก่อนที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณเนี่ยที่เข้ามานะคะ energy ของคุณจะกลายเป็นคนที่อกหักแล้วก็ช้ำคุณจะต้อง healing จิตใจของตัวเองก่อนไม่ว่าคุณอาจจะได้เจอในเร็วๆนี้หรือภายในปีนี้แต่ คุณยังไม่ได้กันนะพี่บอกเลยว่าคุณยังไม่ได้กันนะคุณจะยังไม่ได้กันเพราะบางคน แนะนำเข้าคอร์ส21 วันลืมแฟนเก่าเพราะอะไรรู้ไหมพี่พูดแล้วนะว่าคนที่มาดูส่วนตัวของบี้เนี่ยบางคนลืมแฟนเก่าไม่ได้อย่าถามหาคู่ใหม่เด็ดขาดนี่คือสิ่งที่บี้เน้นย้ำนะคะคนใหม่จะไม่มีวันมาถ้าหากว่าคุณลืมแฟนเก่าไม่ได้หรือถ้าคนใหม่จะมาคุณก็จะดึงดูดแต่สิ่งเดิมๆหลายคนหลายเคสที่มาถามบี้ อยากที่จะมีแฟนใหม่มากแบบอยากมากแบบอาจารย์แห้งมานานแล้วแต่คุณยังลืมแฟนเก่าไม่ได้คนที่เข้ามาคุณเลยดึงดูดคนที่เหมือนแฟนเก่าแล้วคุณก็จะ move on ไม่ได้แล้วคุณก็จะไม่สามารถที่จะมีคนใหม่ได้เพราะ คนที่เข้ามาใหม่ๆอะค่ะถึงแม้จะเป็นหนังสือเล่มใหม่แต่ฉากมันก็เดิมๆนิสัยก็แบบเดิมๆดึงดูดคนแบบเดิมมาอีกแล้วดังนั้นคุณก็เลยไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสักทีนะอันเนี้ยทำไมพี่ถึงสร้างคอร์ส21 วันมาเพื่อที่จะให้คนอะ เคลียร์พลังงานด้านลบออกไปก่อนนะคะถึงจะ success ในเรื่องของความรักได้คุณไม่มีวัน success ได้ถ้าคุณไม่เคลียร์พลังงานด้านลบออกไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แล้วเป็นยังไงต่อนะคะ อุ๊ยไพ่กระโดดคกกระเด้งสากกระเด็น ความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงต่อไป บาร์บี้มองว่า ต้องไปเคลียร์พลังงานอดีตก่อนคนเก่าๆก่อนแล้วคุณจะได้เจอนะบางคนบางเคสยังติดต่อกับแฟนเก่าอยู่เลยถ้าอยากจะเจอความรักที่เข้ามาแบบดีๆหรือคนที่ใช่นะคะหรือในกรณีบางเคสอีกที่พี่เจอพี่ยังไม่ได้แบ่งสถานะนะ แต่บางคน อยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้านั่นหมายถึงคุณกำลังมีแฟนอยู่นะตอนนี้แต่แฟนของคุณไม่ซื่อสัตย์แล้วคุณเองก็ไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองคุณก็ยังไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ซึ่งความสัมพันธ์นี้มันยังเป็นไปไม่ได้ถ้าคุณไม่จำกัดหรือไม่ขจัดสิ่งเดิมๆออกสิ่งใหม่จะไม่มีวันเข้ามาคุณยังอยู่ยังจมอยู่กับอะไรแบบนี้อยู่นั่นก็คือสาเหตุหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะยังไม่ตัดแฟนเก่า 100% ด้วยนะคะมันก็เลยทำให้เนื้อคู่ของคุณอาจจะแบบเข้ามายากสักนิดนึงเนาะประมาณนี้ มาดูในความรู้สึกนะคะแล้วคนที่เป็นคู่ของคุณหรือคนที่เป็น ที่คุณกำลังจะเจอเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาเป็นคนที่พร้อมแล้วนะพร้อมในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานการประสบความสำเร็จนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเขาคนนี้เคยใช้ชีวิตแบบเจ้าชู้มาก่อนมากๆนะคะใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้คำนึงในเรื่องของการ แบบ ที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะแบบเขาน่าจะ explore option เยอะนะคะมี option มีคนหลายๆคนเข้ามาเยอะมากๆแต่กับตัวคุณเองบาร์บี้มีความรู้สึกว่า คุณน่าจะ อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าคุณอาจจะไปตกในสถานการณ์รักสามเศร้าหรือเป็นตัวเลือกของเขาก่อนนะหน้านี้ ขออนุญาตดูซิว่าแล้วทำไมสุดท้ายเขาคนนี้ถึงเป็นคู่ของคุณและทำไมเขาถึงเลือกคุณคะ ทั้งที่คุณเคยตกเป็นตัวเลือกหรือเป็นตัวสำรองของเขาเนี่ยทำไม และเขาก็ไม่หยุด explore นะไม่หยุดเจ้าชู้นะแต่ว่ามาดูซิแล้วทำไมสุดท้ายเขาเลือกคุณนะ ทำไมสุดท้ายเขาถึงเลือกคะบอกมาสิอันนี้อยากรู้ เพราะว่า คุณคือคนที่อ๋อ ความดีของคุณ ความดีความเป็น The Empress ความที่เป็นแบบเนื้อแท้ของคุณนะคะ คือทองย่อมไม่แพ้ไฟอะทุกคนคือเหมือนแบบ ท้ายที่สุดแล้วอะไม่ว่าคุณจะเจ้าชู้แค่ไหนอะสมมตินะไม่ว่าคุณจะเป็นคนเจ้าชู้แค่ไหนคุณจะเป็นคนแบบ ที่เหมือนเป็นคนไม่มีหัวใจหรือว่ารักใครไม่เป็นอะไรแค่ไหนก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วทุกๆคนอยากได้คนดี ถึงไม่เชื่อเลยนะผู้ชายเจ้าชู้หรือแม้กระทั่งผู้หญิงเจ้าชู้ก็ตามท้ายที่สุดแล้วอ่ะเขาก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเขาเอง คุณคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วเขามองว่ามีแค่คุณเท่านั้นแหละที่สามารถเป็นแม่ของลูกเขาได้หรือเป็นพ่อของลูกเขาได้เท่านั้นเพราะว่า option หรือตัวเลือกที่ผ่านมานะคะเป็นที่เขาเปิดตัวเลือกให้คนอื่นเนี่ยแหละระหว่างที่คบกับคุณเอยหรือว่าก่อนหน้านี้ใดๆก็ตามนะคะมันเป็นแค่ของปลอมคุณคือแบบ ทองเนื้อแท้ของจริง คุณคือคนที่ทำให้เขาแบบรู้สึกว่าอยากเป็นคนดีขึ้นกว่านี้แล้วก็อยากมองอนาคตได้มากกว่านี้แล้วคุณเป็นคนที่เขามองเห็นอนาคตด้วยมากนะคะก็เลยนั่นแหละคือสาเหตุที่พี่เห็นนะว่าเขาจะเลือกคุณแต่เน้นย้ำนะคะไม่ใช่ภายในเดือนตุลาคมหรือเดือนนี้แน่นอนนะคะ คุณจะต้องอดทนไปก่อนคุณจะต้องเป็นคนดีและไพ่บอกว่าคุณอาจจะอยู่ในกับเขาในฐานะเพื่อนก่อนนะคะเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนที่ดีอยู่ข้างเขาแล้ววันหนึ่งเขาก็จะรู้ตัวว่าไม่มีใครที่จะดีแล้วก็เหมาะสมจากการที่เขายังมองแล้วก็ explore option หลายๆคนเขาจะตัดทั้งหมด ในเมื่อคุณเป็นคนที่ใช่แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าวิธีการเป็นคนที่ใช่เป็นยังไงแนะนำให้ขอลงคอร์สยาเสน่ห์นะคะ ทำวิธีการที่ทำให้คนรักเราและอยู่กับเราได้นานๆนะคะวิธีการที่ ยาเสน่ห์กับปรับมือที่3นะคะวิธีการที่เราจะตัด option เขาออกไปทีละคนและเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันบ้างอุ๊ยคลิปนี้ดีนะอย่าลืม manifestation โดยการที่ เขียนนะคะว่าขอให้คลิปนี้เป็นของคุณด้านล่างคลิปนะคะมันจะได้ดึงดูดหาเราเนาะส่วนใครที่เช่าบูชาน้ำมันแล้วคุณ manifest ใช่ไหมคุณฉีดแล้วก็ manifest ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะถ้าคุณอยากจะให้คลิปนี้เป็นของคุณโดยเร็วคุณฉีดน้ำมันแล้วก็ manifest ด้าน